สวัสดีครับมื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องไปเบิงวิธีการเลี้ยงหมูแบบพื้นบ้านครับ เลี้ยงหมูแบบพื้นบ้าน อีสานบ้านเฮาครับ เพิ่นมีวิธีการเลี้ยงหมูจั่งใดให้ใหญ่เร็วเพิ่นมีวิธีการดูแลรักษาหมูจั่งใดให้ออกลูกดกครับ หมูที่เอามาเลี้ยงมีอยู่สองสายพันธุ์ครับอยู่นี่ มีหมูดำพื้นบ้านกับหมูดำเมยซ่านครับ ระหว่างหมูดำหมูไทยบ้านเฮากับหมูเมยซ่าน มีข้อเหมือนข้อแตกต่างกันจั่งใดเดี๋ยว Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งรายละเอียดนำกันครับ พื้นที่หม่องนี้อยู่บ้านเพกตำบลรังแรงอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ Kwang E-Lee พาพี่พาน้องไปถามรายละเอียดกับคนเลี้ยงหมูครับ
แม่ท่านออกนี่เลียนนานี่ละ
แม่นี่จักโตครับนี่แม่นี่จักโต
แม่นี่สิบห้าค่ะ
โอ้คือมาออกรกรกแท้ลูกคือมาคักแน่แท้
พอ พอพันธุ์มันวัยรุ่นเด้พอพันธุ์วัยรุ่น
พอข้างต้อยนอนตัวนั้นน่ะ
พอพันตัวน้อยๆหนึ่ง
เออนี่อีนี่ออกมาสิบหกหลอดสองโต๊ะ
มันเนี่ย แม่แม่นี่เป็นพันธุ์อย่างแม่นี่
แม่นี่หมูไทยบ้านห้าธรรมดาหมูไทยหน่อยฮะบ้าน
หมูไทยมันคือตัวใหญ่
จักแล้วมันได้กินดี
โอ้ยกินดี
จ้ะนี่อีนี่มือซ่าน
ไอ้ตัวตัวทับผุนเนี่ยหมอยสั้น
จ้ะ
ตัวนี้ได้จักตัวนี่ลูกนี่แม่นี่
ตัวนี้ออกมาสิบหกมันหลอดสองโต้เลยเอาไปให้เอี่ยเพราะว่าเอี่ยเพิ่นเคยเลี้ยงเพิ่นไปกอกนมคือเลี้ยงลูกน้อยนี่ส่งนมให้กินเอาไปเพิ่นสองโต้หมู่บ้าน
อื ม จักโตเกาะเบาไหมมึงก็น่ะ
ออกไม่สิบหกค่ะ
สิบหกโต
<laughs> แต่นมน่ะนมสิบสาม
นมบ่พ่อคือนมแม่นี่มีอยู่สิบสามเต้า
ค่ะ จ้า
แต่ว่าลูกนี่สิบหก
ค่ะ
มันนี่บ่พ่อกันกิน
ค่ะเลย
ก็เลยเอาไปไอ้
เอาไปให้พี่สาวพอพี่สาวเพิ่นเคยเลี้ยง
เพิ่นเคยเลี้ยงไอ้หมูหมูหลอด
ไปใส่เพิ่นก็ใส่กระตาไปนั่
เพิ่นเคยเลี้ยงหมูหลอดมันนี่เอาใส่ขวดนมหยอดเอา
เออ ค่ะ ค่ะ
แกใหญ่อยู่
ยายค่ะ
ใหญ่จนได้ขายเป็นโตพุ่น
ยายจน ขายเป็นพันสองพันหุ่นล่ะ
โอ้เลี้ยงหมูใส่กระตาขอดไปน้ำวัดจันทอ
ขายของข้องถมเพื่อกันใส่กับตะกร้าไปนั่มันหิวกะเอ๊ะจับคือกับกับเลี้ยงลูกน้อย
เอามาได้มาได้เลี้ยงจังสันคือคือกล้าขายบ่เนี่ย
นะจักเพิ่นแล้วหมูเพิ่นเนาะแต่กี้เพิ่นเลี้ยงเอี่ยนั่นจ้ะ
บ่ ไอ้ใส่กระตาไปนำจังไดคือกล้าขายเวลาใหญ่ขึ้นแล้ว
<laughs> บ่หูเพิ่นแล้วเพิ่นอยากได้
กะบ่ฮักว่
เพิ่นอยากได้แม่พันธุ์มันเพิ่นอยากได้ตัวใหญ่เพิ่นก็เลยขายไป
โอ้เหมยซ่านเนี่ยเบิ่งจังไดมันต่างจากหมูบ้านเฮาจังได
ค่ะมันตัวใหญ่มัน
เบิ่งเบิ่งจากหน้ามันบ่หน้ามันแหลมๆบ่
หน้ามันหน้ามันเหลี่ยมเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมเหลี่ยม
หน้าแหลมๆอันนี้เหมยซ่านมันบ่
ค่ะมือสาม
ออกลูกโดกโดกบางทีละพี่น้องถ้าว่าลูกสิบหกโตว่าซั่นแหม่
ค่ะสิบหก
ท่านนี่จักโตนี่ก็
พันนี่สิบห้า
สิบห้ากับสิบหกบางทีล่ะท่านนี่สิบห้าโตนี่ท่านนี่สิบห้าโตนี่
คาเลี้ยงมุสโตดู
นี่ลูก
ท่านนี่สิบห้าโต
นี่ลูกอีดำนี่สามโต
มาเนี่ยมัน ไอ้ตั้งท้องโดนมันไหน
สี่เดือนค่ะ
ตั้งท้องสี่เดือนแม่นบ่
ค่ะ ออกมือเช้าก็ตัดแขว
มันได้ออกมือเช้าว่าได้ออกปั๊บก็ตัดแขวเลยแม่นบ่
ค่ะตัดแขวเลย
ถ้าบ่ตัดแขวมันเป็นจังไดครับ
มันกัดมันกัดนมแม่
โอ้มันกัดนมแม่มันฮะต้องตัดแขวแม่นบ่
จ้า
ไม่ได้แขวออกใหม่ๆนี่ยาวมันเด้
กัดบนยาวคนไหน แต่กัดเอาไว้มันก็กัดแขว
มันแหลมมันบ่
กัดกันน้ำแหลม
โอ้กัดกันน้ำ
ค่ะ
อันนี้ก็ออกมือเช้านี่เนาะ
ค่ะออกว่างๆแล้วเรา ตีหานี่ล่ะคือพ่อมือคืน
อืมออกมือเช้านี่ออกมือเช้า
กัดกัน กัดกัน
โอ้ แย่งกันกินนม
ค่ะ
อันนี้คือหมูบ้าน
อันนี้หมูดำไทยหมูไทย
หมูไทยหมูบ้านนี่ล่ะหมูไทยเนาะ
ค่ะ
หมูไทยแต่ว่าแม่ใหญ่หมูไทยยังไงเลี้ยงใหญ่แท้
มันสมบูรณ์
อันนี้หมวยซ่าน
ค่ะ
หมวยซ่านตอนนี้คือแม่หมวยซ่านมาได้พ่อนี่เป็นหมูพันธุ์อย่างพ่อ
พันพันหมูไทยคือกันแหละแต่มันใกล้พัน
แต่ว่าไก่พันธุ์มันบ่
ค่ะ
อันนี้พ่อพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์ที่ไก่พันธุ์
ค่ะหมูหมูดำนี่ล่ะ
เป็นหมูดำแต่ว่าไก่พันธุ์
ผสมพันธุ์มันก็ใกล้พันธุ์
เป็นไก่พันธุ์ไปไก่พันธุ์ก็บ่เป็นหยัง โอ้ พอวัยรุ่นอยู่ พอวัยรุ่นเวลาผสมแล้วว่าลูกดก
ต้นกะสิขายออกอยู่
มันทนเลี้ยงเราหลายแห่งเลย
ค่ะ แต่แม่ คนนั้นมาถึงตั้งแปดโต้
ลูกอีดำ
ค่ะนั่นลูกอีดำนั่น
ลูกอีดำคือไอ้ลูกหมูไทยเห็นบ่
ค่ะ
กระต้นใหญ่ตัวละแม่
อายุ
มันเวลาขาย
ท้องแล้วได้ค่ะนี่
อันไหนก็ครับ
ท้องเลย
ท้องแล้ว โอ้ยอ่ะจักเดือนนี่จักเดือนนี่จักปีนี่
ท้องมันเรื่องเลยหกเจ็ดเดือนนี่มันมีต้นนั้นมันก็ขามมันสมพันธุ์กัน
โอ้หกเจ็ดเดือนผสมแล้ว
ค่ะ
ท้องแล้วออปป้อแล้วมันบ่นี่นี่
ค่ะ
ไอ้เลี้ยงง่ายป่ะนั่นบ่
ง่ายอยู่ค่ะ
ไม่ได้ขายกิโลยังไหนขายโตยังไหน
บ่ได้ขายกันขายเป็นโต้
ขายไปโต้ยกโต้นี่
จ้ะค่ะ เปียกเพิ่นมาซื้อต้น
ถ้าถ้าโตโตซ้ำนี่ขายยังไหนโตซ้ำนี่
ดังแล้วนุกก็บ่ได้ขายเพราะว่า
กิโลมั้งครับตั้งกิโลมั้งครับ
เพิ่นขายบางหันต้นละสามพันสี่พัน
โอ้ขายว่าตัวละสามพันสี่พันเข้าว่าสามพันสี่พันตัวใหญ่ป่ะไหน
ก็รุดนี่ลงแน่
รถนี่จะแจงน้อยแมนบ่
ค่ะ
โอ้แกแพงอยู่ได้สามพันสี่พัน
ค่ะ
เข้าไปเข้าไปเลี้ยงต่อ
เขาไปเลี้ยงต่อ
แต่ว่าเอาไปกินนี่เอาไปกินมันจะแพงแน่
บ่หูคือการบ่ทันได้ขายรุ่น
โอ้รุ่นนี้มันได้ขาย
ค่ะ เพราะว่าเริ่มเลี้ยงน่ะนะ
กำลังเริ่มแมนบ่
ค่ะหนูกำลัง
มันนี่เอาพันธุ์ไม่ได้ใส่
ที่แรกนั่นไปซื้อมาแต่บันนันนั่นมันสะแก้วโอ้บันดาขย้อม
โอ้เอามาจากดอนกระย่อม
แม่พันธุ์ แม่พันธุ์มาลูกเดือนหนึ่งซื้อมาน้ำเพลินน่ะ
ซ้ำนี่บ่ซ้ำนี่บ่เอามา
เจ็ดค่ะสี่พันเจ็ดซื้อมา
โอ้สี่พันเจ็ดตัวซ้ำนี่
ค่ะ
มาเนี่ยเวลาเลี้ยงไปเลี้ยงมามาเนี่ยตัวใหญ่มาเนี่ย
มามาออกลูก ค่ะมาออกลูก
จากโตซ้ำนี่เนาะมาเนี่ยเวลาเอามาเลี้ยงเนี่ยตัวใหญ่ซ้ำนี่มาเนี่ย
นั่นมาออกลูก ค่ะ
โอ้ยมันก็ใหญ่เกินกันโพด
มันนี่ลูกมันขายขายตัวจักบาทได้สิครับ
การเดือนหนึ่งนี่ขายเจ็ดโล
คือเดือนหนึ่งขายตัวละเจ็ดร้อย
ค่ะ
คือตัวน้อยๆซ้ำนี่แมันบอ
ใหญ่ใหญ่เดือนหนึ่ง
นั่นละคือ
ค่ะ
คือนับไปอีกเดือนหนึ่งขายได้ตัวละเจ็ดร้อย
ค่ะ ค่ะ
เรียกเรียกแบบไง
หกร้อยเจ็ดร้อย
ก็ได้เงินหมื่นอยู่ตลอด
แต่ว่าเลี้ยงทีมไปมัน มีมันมากกับซับมันซับมันสมใส่กับห้ำ
คือโตโตโตหัวอาหาร
กับอันนั้นหัวอาหารเนี่ย
อาหารที่ให้นี่อาหารที่ให้คือ คือตัวไหนครับ
หืม
ครับมันเลย
มันมันมันบ้านห้ามนี่ละมันสำปะหลัง
อันนี้คือ คือมันสำปะหลังแม่นบอ
ค่ะ ค่ะครับ
ผสมกับหัวอาหาร
ค่ะกับห้ำ
กับห้ำแน่
ค่ะมือได้มือสันว่าดีกับต้มข้าวต้มมาสมกันกับห้ำให้
โอ้เมื่อไรวันเมื่อเมื่อไรมันแน่กับต้มข้าวต้ม
ต้มให้งัวนะต้มให้หมูนะ
ต้ม ต้มให้ว่าน้ำต้มให้โอ้น้ำแต่ว่าตัวละคือคือมันแม่นบอคือเศษมันแม่นบอ
ค่ะ ค่ะเสียนมัน
เศษมันสำปะหลัง
ค่ะ
แล้วก็มาผสมหัวอาหารในจังหน่อยกับห้ำในจังหน่อย
หัวมัน ค่ะ ค่ะ
มันนี่ก็เลี้ยงกันใหญ่เอาใหญ่เอา
ค่ะกับมีพักงาแน่พักแน่งาแน่
อื
พวกพวกต้นนั้นไปอยู่
ม อันนี้คือเหมยสั้นครับเหมยสั้นเหมยสั้น เหมยสั้นอันนี้แม่พันธุ์ ออกลูกมา ตัวนี้ออกมาได้ก็ออกเมื่อวานบ่
ถ้าออกมือว่าน
ตัวนี้ออกเมื่อวานครับเมื่อวานนี่ออกได้เมื่อวานนี่สิบหกตัว
ออกมือเบิ้ง ค่ะ
แต่ว่าน้ำไอ้นมบ่แม่นน้ำนมมีอยู่สิบสามเต้า ลูกมีอยู่สิบหกตัวก็เลยแบ่งลูกนี้
<laughs> มันหลอดเลยดีไม่ใหญ่เลียง
อ่าแบ่งลูกออกไปเพราะว่า เต่าบ่พอกิน
ค่ะ โอ้ยออกมาได้นั่งเผานั่งจับสิบนมใส่ปาก
ไอ้ที่ว่าย่างยากย่างน้ำหมูเมื่อวานคือย่างน้ำหมูตัวนี้แม่นบ่
<laughs> นั่งงูตัวนี้
โอ้ย่างน้ำเหมยซ่านนี่
อีบานี่อีนัดก็โห้นเจ็บท้อง
บาดนี้พอแต่ย่างน้ำเหมยซ่านนี่
<laughs> ยากแต่มือก้อนได้อินนี่นี่โห้นสิเจ็บท้อง
พอแต่ พอแต่แรงมาแม่นบ่
ค่ะ
ไอ้พ่นนี่ปวดท้องมาตัวพ้นอยากออกลูกบ่นี่
โห้นบานมาออกก่อนสีแจก
แต่มาออกคอนสิแจ้ง
แล้วก็ต้องเผาที่บานมันห้นมันอันนี้ก็ต้องเผาค่ะ
ก็นอนเบา มันมัน มันกัดลูกบ่
บ่ค่ะบ่กัด
บ่กัดแม่นบ่
ค่ะทั้งย่านแต่มันเต้งอยู่มันเท่านั้น
โอ้ตัวใหญ่ๆย่านย่านออกลูกมาแล้วมาเต็งลูกตายเนาะ
ค่ะย่ามลูกกินนมจะสิมันก็ต้องมาระวัง
อืม
เด็กมากกันคันบ่ได้อันนี้ย่างมาซองบานนี้ก็สิแล่นผุนได้บาน
แล่นซะเป็นบ่
ยายจังหน่อยพุ่นแหล้วเข้าป้าหญ้าแล่นคึกคึกคึก
คือแต่ใหญ่จังน้อยเดี๋ยวออกไปแล่นป่าหญ้า โอ้ยจะไปเป็นตะออนซ่อนหมูเด้อ เลี้ยงเอียงจะเลี้ยงใหญ่เลี้ยง
เพิ่นแย่งกันนมบ่แย่งต้องไปจับมันใส่ปากมันนมใส่ปากแย่งกันนะ กัดกัดจะละปากเหลียดเด็ด
คือแม่นี่ออกลูกมาจากรอบแล้วนี่
นี่รอบที่สองค่ะ
รอบที่สองรอบแรกรอบแรกได้จักตัว
รอบแรกดูซิปค่ะ
รอบแรกสิบตัวรอบสองได้สิบห้า
สิบห้า พอ
มาได้โตไม้สั้นเด้ไม้สั้นเด้
หนูก็บ่ฮู้เพราะว่าเอามาน้ำเพิ่นซื้อมามันก็ ซื้อมา เจ็ดพัน
โตไม้สั้นนี่บ้านได้ออกลูกจักเทื่อบ่
ค่ะบ่ฮู้คือกันน้ำเพิ่นจะออกบ่ฮู้ค่ะ
บ่ฮู้คือกัน
ได้ซื้อมาเจ็ดพันก็มันอยู่นี่
อืม
ก็ต้นนี้ละซื้อ
สีนี่ได้พอเนาะ
ค่ะ
สีได้พอสีได้พอ
งามเนาะ ตัวลายได้
โอ้ยเลี้ยงง่ายเอาให้ราคาก็ดีบ่นี่ออกลูกก็จะแม่น
ดก
ดกคัก ผสมกับผสมธรรมชาติ
ค่ะ
ผุนพ่อเพิ่นตัวน้อยๆดอกแต่ว่ายังจังเลยว่ะ
มันวัยรุ่นเด้
เออหมูวัยรุ่น
ไม่กับข้าวเที่ยงโรงเรียนก็มีอยู่ไงแล้วถ้าเข้าไปกินข้าวอยู่ดี
เป็ดก็ออกลูกดกดก
แต่เป็ดที่บ้านเขาก็ออกลายเพื่อนออกเทือ
คือออกไข่ออกลูกดีแท้
พอผมออกเทือ เกือบยี่สิบโตครับมันออกเป็ดออกลูกหลาย
อืม
งัวคือยางไงเลย
เวลาให้เฟื่องให้แนวนี่ให้อาหารแนวนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งได้แหละเนาะ
ดีเลยครับ
คือเฮาแขวนไว้เลย
แล้วแต่คนกินแล้ว
เออ บัดนี้มันก็บ่ได้เหยียบ
พอดีเป็นหัวอาหารบดออกมาต้น
เหยียบงัวก็มีแต่งัวแม่ใหญ่ๆครับงัวแม่ใหญ่ๆโห โอ้แม่งัว โอ้ ทักทายแล้ว ทักทายแล้วทักทายแล้ว
ดีนะครับเป็นมาดูขึ้นก่อน
นี่กินแนวนี่มันบ่เปลือง มันบ่เหยียบน้ำ
ดีตัวนี้มาดูขึ้นก่อนนี่นี่ยางงาม
นี่ตัวแดงไม่ตัวตัวงามเนี่ยตัวนี้ก็งามแฮง
นี่ไง
โอ้งามอีหลีเลยงัวนี่ สุดยอดสุดยอด มีแต่งัวแม่ซ้ำบ่นี่ โอ้ยเดี๋ยวงัวจังไดได้แต่งัวแม่บ่นี่ วัวแดง วัวแดงราคาดี
มันท้องบ่ครับนี่
นมกำลังไข่ กำลังท้องวะ
แม่นท้องครับผมว่าแม่สาวลูกแรก
ถ้าเลี้ยงไม่ตึงงัวงามเนาะ
แม่นดูดิมันกำลังแม่สาวลูกเดียว
ปุ่น ปุ่นคน นี่โตเถิกตัวเถิกเขาว่าตัวผู้ครับตัวเดียว เอาไปตัวเดียว ที่เหลือก็จะเป็นตัวแม่ครับตัวแม่ เป็นหญ้าเลี้ยงวัว ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวปลูกหญ้าเลี้ยงวัว เป็นแปลงปลูกหญ้า เพื่อเป็นอาหารเสริมสำหรับเลี้ยงวัว ก็รดน้ำให้ปุ๋ยปุ๋ยที่ให้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกครับ ขี้งัวครับขี้งัวจาก ของงัวที่เขาเลี้ยงนี่แหละครับ ตอนนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับวาน พึ่งวานครับพลละ ไว้สำหรับเลี้ยงงัวครับ สำหรับเลี้ยงงัวงัวก็มีอยู่ หกตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว เอาไว้เป็นอาหารเสริมครับ นอกจากให้ฟางให้หญ้า ก็จะมีข้าวโพด ข้าวโพด หน่อไม้ยามแล้งครับ นี่คือช่วงเดือน มีนาครับ วันนี้วันที่สิบห้ามีนาคม เบิ่งหน่อไม้ครับหน่อไม้ครับ หน่อไม้เดือนสี่เดือนห้าครับพี่น้องหน่อไม้เดือนสี่เดือนห้า คนผู้เดียวเฮ็ดหลายเวียก
อันนี้ก็แม่นบ่ครับทางนี้
เพิ่นเช่าที่เพิ่นค่ะ
พอเช้าที่เพิ่น
เช่าที่เพิ่นปลูกผักปลูกเอ้ย